มุมกล้องบ่ได้ ยังเสกเงกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยขาตั้งกล้องพัง เบิ่งนี่ นี่ จังสิ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว วนแถวนี้ นี่ถอนไว้เด้นี่นอนเอียงแหลกแสกถ่าอยู่ ถ้ามาหลังนี่ก็คงสิเน่าเสียดาย
ฟ้าหนาวเย็น แต่เราไม่หวั่น ผ่านคืนหนาวนี้ ด้วยกันเรื่อยไป ฟ้าหนาวเย็น แต่เรา ใจ
สวัสดีจ้า พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่ Nid ก็พามาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะพี่น้องเข้าป่าเก็บเห็ดคลิปที่แล้วแม่ Nid เฮ็ดอัน เห็ดอ่ะ <laughs> เฮ็ดมีดเก็บเห็ดหายพี่น้อง รอบที่แล้วป่านี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ก็ เดือนตุลาต้นเดือนตุลาแล้วพี่น้องตามมาเก็บนำกันจ้าว่ามื้อนี้สิได้เห็ดหยังกลับบ้านแน่จ้าพี่น้องตามมาเก็บนำกันจ้าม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 า พี่น้องอัน งวดที่แล้วแม่ Nid มาเฮ็ดอัน มีดตัดเห็ดเสียป่านี่แหละยังแนมยังหาบ่พ้ออยู่พี่น้อง ก็เลยกลับมาหามีดได้บัดทีนี้ นี่เห็ดเผิงเกาลัดจ้ะพี่น้องนี่ ตอนขณะนี้สวยเลือกไม่ได้แล้วค่ะ ต้องเก็บเห็ดรวมเลยได้พี่น้องมันเริ่มสินี่แล้ว เห็นบ่เห็นบ่ เพิ่งเกาลัดจ้ะ โอ้โห น่ารักน่ารัก เนี่ยรุ่นนี้แซ่บพี่น้อง เพิ่งเกาลัด นี่ นี่ รุ่นนี้สวยอร่อย นี่ เบิ่งขาอวบๆได้รุ่นเนี่ย แซ่บถ้าเฒ่ากว่านั้นกะ บ่เป็นตะกินละ เดี๋ยววนแถวนี้ก่อน เพราะว่าเขาชอบอยู่อันนี้เดียวกันนี่นี่นี่ อีก สวยมากเห็นไหม นี่พี่น้องนี่ป้าด เนี่ย รุ่นนี้ล่ะ นี่ กรึบกรึบ หวานกรอบกรึบกรึบจ้ะ ว้าวนี่พี่น้อง อือหือ เห็นอีกดอกหนึ่งแล้ว วนแถวนี้ละใต้ต้นนี้ละพี่น้อง เห็นอีก นี่ อือหือ พุ่นอีก ขาอ่อนต้นเลย โอ้โหอันนี้ขาเริ่มเหี่ยวแล้ว เอาแต่หัวพี่น้อง หัวเขายังอันกรึบๆนี่ แล้วก็นั่นอีกไป ต่อจ้ะ นี่ ย่างเหยียบเหยียบ พี่น้อง ไป เดี๋ยววนแถวนี้ละ ต้องมีอีกต้องมีหมู่มีพวก มีครอบครัว พี่น้อง เก็บไปรอบนั้นแซ่บ แซ่บติดใจพี่น้อง ติดใจเอาไปขั่วป่นอุ้ย เฮ็ดหยังนั่นเดี๋ยว เนี่ย แซ่บ เอาไปขั่วป่นแซ่บแซ่บ นี่ นี่ซ้ำนี่ ขั่วโลด โอ้ยโอ้ย ผึ้งเกาลัดพี่น้อง นี่ รุ่นขบเพาะ ไข่มุก อยู่นั่นเกาลัดหนึ่งดอก โอ้โห เนี่ย ติดใจค่ะ ปกติบ่กิน แล้วก็มันบ่ได้หลายเพราะสิแม่นี่สิได้เก็บนะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้หลายแฮง มากับพี่พรมื้อนั้นเพิ่นพาเก็บจ้ะพี่น้องก็เลย เก็บไปแล้วขั่วป่นแซ่บคักอีหลี นี่ แซ่บอีหลี พี่น้อง เนี่ย แล้วก็นี่เห็นไหมคะ นี่ นี่ อือหือ กินแล้วติดใจอะนะพี่น้อง แต่ว่าก็สิเอาแต่อันรุ่นอวบๆสวยๆดอก บานแน่ก็บ่เอา ถ้าบานถ้าสวยงามก็เอาอยู่ แต่ว่าถ้าอันเนี้ย เพราะว่ามันหลาย หลายคักป่าเนี่ย ไข่มุก เนี่ย พี่น้อง ช่วงนี้เกาลัดกำลังออกจ้ะ นั่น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  เอารุ่นนี้ พี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องข่อยพัง เอียงเลยเชกขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย กลับไปนี่แหละสิสั่งใหม่อยู่ มื้อนี้ทนใส่แบบนี้ไปก่อน เอียงเอียงกะ เอียงคอตามเด้อพี่น้อง เอาอีกแล้วนะ เธอไม่พาหมู่มาอีกแล้วนะ ฉันจะเครียดให้เธอแล้วนะเนี่ย เธอไม่พาหมู่พาพวกมาเลย เดี๋ยวเราจะป้อยตำตับตำไส้เลยเนี่ย พี่น้อง สวยๆจ้ะ โอ้ นี่บ่เอาก็ได้ ไม่ง้อหรอก นี่ เอารุ่นนี้พี่น้องเห็นบ่ มันอันบ่เห็นอีกซะล่ะ นี่ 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 สองดอกนี่ ตะกี้ตะก่อนก็เห็นอยู่พี่น้อง แต่บ่ค่อยเก็บ เพราะว่ามันบ่ได้หลายไง มันบ่ได้หลายแล้วก็บ่สวย บานบานเฒ่าๆกันหมดนะ ก็เลยบ่ได้สนใจ แต่ว่าปีนี้หลายแฮง อันนี้เกาลัดเอาแต่หัว เผิ้งหวาน อ่อนๆ ตุปุติปิ เนี่ย ได้แบบนี้จัก 10 ดอกพี่น้อง คือตอนนี้ขากล้องยังเซกเงก เอา ย่านตกหน้ากล้องอยู่ ตกหน้าเฟรมอยู่ ไปต่อจ้าพี่น้อง วนแถวนี่แหละ เกาลัดก็หลายเด้พี่น้อง แต่ว่าเฒ่า เห็ดผึ้งเกาลัดอะหลายอยู่ แต่ส่วนมากจะเฒ่า บ่ทันเขา นี่ ปัดติโธ่ ผู้ใดมาถอนไว้ นี่ พี่น้องเอ๋ย นี่ถอนไว้เด้นี่ นอนเอียงแหลกแสกถ่าอยู่ ถ้ามาหลังนี่ก็คงสิเน่า เสียดาย คือมาถอนไว้ถ่าข่อยดีแท้ ซุมฝรั่งอะมั้ง เขามาย่างหมาหรือจั่งใด ฝรั่งประเทศนี้เขาบ่กิน เหมือนปีที่แล้วกะ เก็บเห็ดมันปูไปสาดถิ่มไว้ พี่น้อง โอ้ย สาธุ เจอรุ่นนี้จัก 10 ดอกแน่ เต็มตาเลยนี่ มาเด้อ มาเด้อ นี่พี่น้อง จกเอาเลือกเอาแต่จุ่มๆ พี่น้อง เฮ้ย ซุมบานแห้งกะปล่อยให้เขาเกิดปีหน้าจ้า นี่ จกเอา เอาแต่จุ่มๆ จุปุจิปิ ที่จริงบานเอาได้อยู่ เอาไปขั่วป่นพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ แต่ว่ามันก็สิเต็มตาเฮาอะล่ะ แม่นบ่ ปล่อยให้เขา อันนี้ดีกว่า นี่ อ่ะ พุ้นน่ะ อุ้ย อุ้ย มุมกล้องบ่ได้ ยังเสกเงกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ขาตั้งกล้องพัง เบิ่งนี่ นี่ จังซี่ นี่ จังซี่ยังเอาอยู่ ยังสวยอยู่ แต่เบิ่งนี่นะเปียงนี่ เบิ่งซอยกันนี่ นี่ เห็นบ่ นี่ เลือกเอาจุ่มๆ ทุกปีเจอ มันบ่เคยเจอแบบนี้พี่น้อง มีแต่อันดอกสองดอกแล้วก็เฒ่าๆ มันบ่น่าเก็บนะ บ่เป็นตาถ่ายให้หมู่เบิ่ง แม่นบ่ล่ะ ถ้ามันว้าวจังซี้ ก็เป็นตาเก็บอยู่ แต่นี่แบบคือแบบไม่ บ่ว้าว มันไม่ว้าว แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าแม่ Nid ก็เข้าใจอยู่ว่า FC แฟนคลับเพิ่นก็อยากเบิ่งเห็ดที่มันว้าวๆ เนาะพี่น้อง แม่ Nid ก็อยากได้เก็บที่มันว้าวๆ คือกัน แต่ว่าบางปีมันก็เหมือนว่าแหละ ประเทศนี้มันโชคบ่เข้าข้างปานใดนะ นี่สองดอกนี่ อึ๊บ นี่ จังซี่เอา เบิ่งดอกนี่ได้ลุ้นบ่พี่น้อง ได้ลุ้นบ่ โอ้โห ได้ลุ้นอยู่ค่ะ ได้ นี่ นี่ ป่านี่ เผิ้งเกาลัด ขาใหญ่มากพี่น้อง นี่ ปกติบางป่าเจอแบบ เผิ้งเกาลัดขาอันรีบๆเนาะ แต่ป่านี่ อุ้ย หัวหล่น อุ้ย เห็นอีกดอกหนึ่งทั้งพุ่น เดี๋ยวไปต่อ นี่ อุ้ย นี่ เผิ้งเกาลัดพี่น้อง เลาะแถวนี้ล่ะ เห็นหลายดอกแล้ว พี่น้อง เห็นแต่หัว โอ้ย นี่ นี่ เลาะเก็บเผิ้งเกาลัดแถวนี้ล่ะ อุ้ย ถิ่มตาไว้นี่ เดี๋ยวยางเลาะก่อนเด้อ นี่ โอ้โห พี่น้อง ขายาว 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 อึ๊บ นี่ อือหือ ช่วงนี้ นี่ ขายาวเต็บเซฟเลยค่ะ ทราบว่านี่ก็ไปเป็นของเขาแล้ว พี่น้องเอ้ย แต่เสียดายแฮง เห็ดเผิ้งเกาลัด เฒ่าเป็น 20-30 ดอก มาบ่ทัน มันก็พอเอาได้อยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่า โอ้ย เอาไปมันก็ มันบ่อันนี้เนาะ ถ้ารุ่นเนี่ย รุ่นเนี่ยจั่งแซ่บ เผิ้งเกาลัดน่ะ เดี๋ยวยางวนหาแถวนี้ก่อน เผื่อเขามีหมู่ นี่ เออ ได้อยู่นี่ นี่ จั่งซี้ได้อยู่ ฟอยังใสอยู่ ถ้าฟอออกสีอันนั้นบ่ต้องเอาไปดอกพี่น้อง เสียเวลาเปล่า เนี่ย จั่งซี้ได้ เห็นบ่ แม่นหมดเด้ เผิ้งเกาลัดเนี่ย เนี่ย เฒ่าละ พี่น้อง ดอกนี้น่าลุ้น อุ้ย เช็ดหัวหัก แม่นหมดเด้พี่น้องเห็นบ่ หัวแดงๆ นี่ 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 รุ่นเนี่ย อึ๊บ แต่เสียดายเนี่ยเห็นบ่ เฒ่าหมดแล้ว ออกมาวนป่าทางเข้าก่อนพี่น้องเพราะว่า ตอนย่างเข้าไปนะ มืดอยู่ แนมบ่เห็นเห็ด แต่ตอนนี้เริ่มสว่างแล้วเดี๋ยววนบริเวณนี้มันเป็นทางเข้าเนาะ ตรงนี้เฮ็ดมีด ตัดเห็ดเสีย ป่านี่แถวนี้เดี๋ยววนหามีดนำ เพื่อได้เห็ดมาเพิ่มอีก แต่ก็ เต็มตาแล้วล่ะ โอเคอยู่บ่ได้น่าเกลียดแล้วแต่สิวนแถวนี้ก่อนจ้ะ นี่พี่น้องเห็นบ่ นึกเอาไว้บ่ผิดว่า ต้องมี เพราะว่าตอนเข้ามาน่ะมันมืดแฮงแนมบ่เห็น เนี่ยกลับมาวน รอยเดิม พุ่นอีกสองดอก นี่ นี่ นี่อีกสองดอกจ้ะ นี่ อ่อนๆกรอบๆทั้งนั้นเลย นี่ล่ะวนเอาแถวนี้ก่อน อาจจะได้เพิ่มอีก ก็ดอกนี้ ไปวนต่อจ้า ละพี่น้องกลับบ้าน โอ้ย นี่มื้อนี้ได้เห็ด3ชนิดจ้ะ ผึ้งหวาน ผึ้งเกาลัด ผึ้งเกาลัด แล้วก็เห็ดไข่มุกจ้ะ นี่ เอา3ชนิดมื้อนี้ ไปแล้วพอแล้วจ้ะ กลับบ้านกลับบ้าน จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้เต็มตาอีกคือเก่า แค่นี้พอแล้ว ตอนนี้ขณะนี้ปิดตำนาน เห็ดผึ้งหวานมันก็บ่ได้ปิดอีอันนี้ดอกเนี่ยฝนตกมาอีกแล้วอาจจะมาอีกอยู่ แต่ ตอนนี้เห็ดเกาลัดกำลังมาแรง เห็ดเกาลัดกำลังมาแรงพี่น้องขาอวบๆนี่ อุ้ย เกาลัดขาอวบๆนี่ นี่พี่น้อง นี่กำลังมาแรงจ้ะพี่น้อง แล้วก็ เห็ดอิหยังเกาะ ไข่มุกมื้อนี้เก็บเห็ด3ชนิดเด้อพี่น้องเห็ดผึ้งหวานเห็ดเกาลัดและเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้องแต่คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ้าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องร่ำรวยตลอดปีและโชคดีตลอดไปจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย กลับบ้านพี่น้องกลับบ้านแล้ว